ประมาณ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบแปด บาทนะครับผม ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ ชนตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็ย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมา ช่วงปี สองพันสิบแปด ย่อลงมาแล้วก็พยายามที่จะ rebound ขึ้นนะครับ ขึ้นไปชนแนวต้าน พยายาม ที่จะกลับตัวขึ้นไปถึง ยี่สิบแปด แต่ว่าสุดท้ายก็มาชนที่ แนวต้านที่ ยี่สิบเจ็ด ในปี สองพันสิบเก้า เดือนกันยายนนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ ลงยาวเลยครับผม เทรนเป็นขาลงนะครับ สังเกตดูนะครับ ขาลงก้อนนี้ อยู่ใต้อิชิมุกุยาวไปจนถึง จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเริ่มมีการกลับตัวขึ้นนะครับ แล้วสามารถที่จะ ส่งตัวขึ้น ไปนะครับ เหนือเอาชนะแนวต้านสำคัญที่ สิบเจ็ดจุดแปด บาทได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าเขาตีเขาทำราคาตีขึ้นมาอยู่เหนือเอ่อ area ที่เป็นอิชิมุกุขาวก้อนนี้ขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นก็มีการ rebound แต่ว่าก็ พยายามที่จะ ก่อตัวขึ้นนะครับ ราคาวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นจนถึงจนปัจจุบันนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้ เทรนยังประคองตัวเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ อยู่เหนืออยู่เหนือ แนวรับสำคัญที่เป็นพื้นที่ area ที่เป็น ลักษณะก้อนเมฆเนี่ยครับ อยู่เหนือเมฆตลอด นับมาตั้งแต่ เดือน ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แนวโน้มของ AMATA ดูดีครับ พยายามขึ้นไปชนแนวต้านที่ ยี่สิบเอ็ด บาทแล้วย่อลงมา แต่เป็นลักษณะของการย่อลงไม่ลึก แล้วก็มีจุดตัด นะครับ จุดตัดที่ว่าเรียกว่าเป็น Golden Cross นะครับ อยู่ที่เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีที่แล้วนะครับ ตัดเป็น Golden Cross ขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยกตัวอยู่ในแดนบวก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะคอเคลียร์กับเส้นสีแดงนะครับ แต่แต่ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ ปริมาณ volume ก็ หนาแน่นครับ หนาแน่นมาตั้งแต่ตั้งแต่ช่วง พฤศจิกาปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนาแน่นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ volume ซื้อขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับผม ถ้าดูที่กราฟรายสี่ชั่วโมง ครับเพื่อให้เห็นสถานการณ์ปัจจุบันที่ชัดเจนขึ้นนะครับโฟกัสลงมาที่รายสี่ชั่วโมงนะครับ อืมครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมี volume เข้าครับ แท่งนี้ครับ สูงมากนะครับ แรงซื้อ นะครับ จะเห็นสีเขียวเนี่ยนะครับ แรงซื้อเข้ามาสูงนะครับ ผิดปกติ ซื้อเข้ามาเยอะครับ แต่เป็นการซื้อแล้วมีการ ย่อตัวลงคือมีแรงขาย ซื้อ